วันนี้วันที่ เก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ อาตมาภาพอยู่ที่วัด ศรีนครารามที่ อำเภอกุมภวาปี กับบรรยากาศ การสอบบาลีสนามหลวงเริ่มตั้งแต่วันที่ แปด ถึงวันที่ สิบ นะ เป็นการสอบบาลีสนามหลวงประโยค หนึ่ง สอง และประโยค สาม ประโยค สี่ วันนี้ก็เป็นวันที่สอง การสอบ สนามหลวงของประโยคหนึ่งสองก็จบลงไปเรียบร้อยแล้ว เหลือประโยคสามพรุ่งนี้สอบวิชา สุดท้ายน่าจะเป็นมูลภาพภาค มูลภาภาคนะ วิชาเขียนจดหมาย แล้วงานหนึ่งที่ซ้อนงานต่อจากการสอบบาลีก็คืองาน พัทธสีมาฝังลูกนิมิตที่เราเห็นอยู่ตรงนี้ ประมาณว่าโยมโซนนี้เป็นผู้ที่ทำบุญมาดีได้เจอบุญเยอะนะ เสร็จจากการสอบบาลีสนามหลวงแล้วก็จะมีการ จัดให้มีพิธีการพัทธสีมาฝังลูกนิมิตนะ ที่วัด ศรีนครารามแห่งนี้เดี๋ยวจะพาญาติโยมไปชม บรรยากาศนะของการจัดงานในครั้งนี้ ก็ขอเชิญญาติโยมนะวันที่ สิบเอ็ดนะวันที่ สิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึงวันที่ สิบห้านะก็จะเป็นการนำพาญาติโยมเข้าสู่บรรยากาศของการ ของการจัดงานมหามงคล นะการพัทธสีมาฝังลูกนิมิตหรือว่าการฉลองอุโบสถเนาะ การฉลองอุโบสถของพระอาจารย์เจ้าคุณชาญหรือว่าอาจารย์ พระโสพลพุทธิธาดาเจ้าอาวาสและก็รองเจ้าคณะจังหวัด อุดรธานีด้วย อ๋อบรรยากาศน่าขลังมากญาติโยมนะ วันนั้นคงจะมีโยมเต็มศาลา อาณาบริเวณแห่งนี้เนาะ เดี๋ยวขอเชิญญาติโยมนะวันที่ สิบเอ็ดนะมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีลูกนิมิตหลักและก็ลูกนิมิตบริวารเยอะเพียบพร้อมให้ญาติโยมได้ ทำบุญกัน เป็นอนุสรณ์ความดีอนุสรณ์บุญกุศล ที่เราได้เกิดมาต่อยอดบุญยอดกุศล เป็นโปรโมชั่นพิเศษของชีวิต ที่พาญาติโยมก็ไปชมภายในอุโบสถ ของวัด โอ้ ทางนี้ก็ตเตรียมเสร็จเรียบร้อยแล้ว นี่คือหน้าชมหน้านิมิตเอกลูกนิมิตเอกอยู่ตรงนี้ญาติโยม อยู่กลางอุโบสถเป็นลูกนิมิตเอก ญาติโยมขอเชิญขอเชิญนะวันที่ สิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มาทำบุญร่วมชาติตักบาตรร่วมขันสร้างกุศลร่วมกัน ที่วัดศรีนครารามอำเภอวัง ขออภัยอำเภอกุมภวาปีจังหวัด อุดรธานีไม่ไกลจากวังสมอไม่ไกลจากศรีธาตุนะ แล้วก็ อำเภอใกล้เคียงกัน